เฮ้ยเธอแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรกันดี แกะเลยตรงนี้ แกะออกมาเล่นหมากเก็บกันได้เลยล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราทำเปื้อนอะไรนะคุณผู้ชมมันเป็นดีไซน์นะนี่ <laughs> mestyle วันนี้นะคะเราก็มาตามรอยน้อง ally นั่นเองค่ะอยู่ที่charleskeith นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบรนด์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่ามินิมอลใช่ไหมคะอาจจะแบบว่าไม่ทันได้เห็นสีสันฉูดฉาดจี๊ดจ๊าดมากมาย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีคอลเลกชันใหม่นั่นเองค่ะก็คือ Summer 2023 นะคะก็เรียกได้ว่าสีสันเนี่ยจี๊ดจ๊าดโดนใจอย่างแน่นอนไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะจี๊ดแล้วก็โดนใจขนาดไหนค่ะ จี๊ดมากตรงนี้ทุกคนดูแบบว่าเฮ้ยกระเป๋าแบบ summer อะคือแค่มีกระเป๋าก็คือจบสามารถใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนธรรมดาได้เลยแล้วก็มีกระเป๋า1ใบ complete look ได้เลยคอลเลกชันนี้เนี่ยเขามีทั้งแบบว่ารูปทรงที่เป็นเลขาคณิตแล้วก็ไม่เป็นเลขาคณิตนะทุกคนงงใช่ไหมว่าคือยังไงก็คือเขาจะมีความแบบว่าโค้งๆมนๆเหลี่ยมๆนะคะแล้วก็จะมีหลาย texture ให้คุณผู้ชมด้วยนะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นคอลเลกชันที่น้อง ally ถือนี่ ยกป้ายกันเลย เหมือนน้อง ally หรอเดี๋ยวทำท่าก่อนทำท่า ally แอลใจเป็นแบบนี้นั่นเองสีชมพูไงมันน่ารักแล้วก็มีแบบกิมมิคมีดอกไม้เล็กๆสามารถปรับได้นะคะตามระดับเลยเมื่อกี้ว่าปรับได้เยอะแล้วอันนี้ก็คือยาวได้อีกนี่สามารถเดินไป ดูของนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีหลายขนาดด้วยนะคะสำหรับสีสันจีจ้าโดนใจนี่ก็คือเราใช้กระเป๋าใบนี้แล้วนะทุกคนเราก็จะแบบ ตอนเราจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบมาจ่ายให้มัน match กัน2ใบอะไรอย่างงี้นะคะคุณผู้ชม น่ารักมากสีสันแบบ เรียกได้ว่าสีชมพูสีเขียวสีดำอะไรเงี้ยคืออาจจะดูแบบเฮ้ยมันเป็น fast fashion หรือเปล่าสีสันแบบนี้จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นสีที่แบบว่าอยู่ได้ทุกยุคแล้วก็ทุกสมัยเลยซื้อไปใช้ยาวๆกันได้เลยเพราะว่าคุณภาพของแบรนด์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆนะคะนี่อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาเหมือนกันที่มันจะโค้งงอแบบนี้ไม่ใช่หมูไม่มีใครห้ามเลยอะนอกจากจะมี2ขนาดแล้วจริงๆแล้วเขาก็มียังแบบว่า card holder นะคะแบบต่างๆเนี่ยเธอดู สดใสมากสำหรับใครที่แบบว่าชีวิตช่วงนี้เนี่ยหม่นหมองก็คือเอากระเป๋าใบนี้มาเลย หน้าบึ้งได้ไม่เป็นไรแต่กระเป๋าต้องสดใสไว้ก่อนนะคะนี่เป็นยังไงน่ารักมีกิมมิคเป็นแบบโซ่เหมือนตอนเด็กๆที่เราเคยเล่นเป็นแบบหมากเก็บเฮ้ยรู้เลยนะอายุอะ สมัยนี้เขายังเล่นกันอยู่ไหมทุกคนว่าไหนเหงาๆไปแบบ meeting กับเพื่อนแล้วแบบนั่งอยู่คาเฟ่อย่างเงี้ยเฮ้ยเธอแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีแกะเลยตรงนี้ แกะออกมาเล่นหมากเก็บกันได้เลยล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่
แต่ว่าที่เหมาะกับเราตอนนี้ก็คือในกองสีเหลือง
<laughs> น่ารักมาก ถูกต้องถูกต้องจริงๆเนี่ยทั้งสองสีมีได้เลยสำหรับใครที่แบบเอ้ยสีชมพูมันหวานไปก็มีแบบว่าสีบลูนะคะนี่สีฟ้าน่ารักสดใสไม่แพ้กันเลย หรือว่าจะเป็นแบบสีดำเรียบๆก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ทุกคนตอนนี้ฐานะอย่างเรา อันนั้นอาจจะใหญ่ไปสำหรับการใส่เงินของเรา นี่ ใบนี้ก็พอคุณ <laughs> เป็น
เป็นอ c เซสซอรี่
accessory ที่แบบว่าเฮ้ยไม่ใส่ยาวด้วยนะเฮ้ยก็คือเข้าเฉยงงมากเล็กๆเป็นแบบให้เพื่อนถามว่าเฮ้ยเธอใส่อะไร ก็คือมันโทรศัพท์มันสแกนได้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องพกเงินก็ได้ เป็นกิมมิคเล็กๆสามารถแบบใส่อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยน่ารักแบบถ่ายรูปเก๋ๆเอามาปิดพุงได้ตรงนี้พอดีเลย <laughs> ได้น่ารักมากน่ารักมากค่ะเอ้ยหรือว่าเล็กแค่นี้ต้องใส่หูฟังหรอหรือใส่กุญแจรถใส่อะไรก็แล้วแต่ใครสะดวกว่าจะใส่แบบไหน มีความแบบว่า summer ละ summer ยังไงให้รู้สึกว่า เข้าถึง summer กว่านั้นได้ไหมอ่ะได้นี่ สีเหมือนยังไงคะ Vanilla Sky เป็นแบบว่ามีไข่มุกอันดามันในท้องทะเลสำหรับใครที่จะไปทะเลก็ใบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม นี่ สวยมากดูหรูดูแพง คือต้องบอกว่าแบบนี่ มาบเข้าให้มาบเข้าให้สวยงามไม่ใช่ว่าเราทำเปื้อนอะไรนะคุณผู้ชมมันเป็นดีไซน์นะนี่ <laughs> คือใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไปเดินชิลได้ไปเดินห้างได้ไปเดินแบบว่าข้างถนนก็ได้เอาจริงคาเฟ่ได้แล้วก็ไปออกงานได้ด้วยนะเพราะแบบเธอดูดิมันมีความแบบวิบวับวิบใจดินเนอร์ได้สำหรับใครที่ถือใบนี้ก็เรียกได้ว่าซื้อไปใบเดียวอ่ะคุ้มเลยไปได้ทุกโอกาสแน่นอนค่ะนี่เดี๋ยววันนี้คุณพี่ตูนจะให้เราทำภารกิจอะไรดีอะ
หยิบกระเป๋าที่ชอบที่สุด
หยิบกระเป๋าที่ชอบที่สุด
คิดว่าเหมาะกับเราในลุคนี้
ลุคนี้ที่สุดหนึ่ง
ที่สุดหนึ่ง
นี่เฮ้ยเธออันนี้ก็ดูแบบตอนแรกแบบไม่ทันสังเกตแต่ว่าจริงๆตรงนี้มันไม่ใช่หนังปกตินะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบว่าหนังกลับนะคะทำให้ดูแบบว่าเฮ้ยดูดีมีสไตล์ขึ้นมามีสไตล์ เรียบหรูดูแพง สีแดงก็ไม่มีวันเอาเหมือนกัน สำหรับลุควันนี้หรอหนึ่งใบเท่านั้น ก็เป็นใบนี้ละกัน เพราะว่าเราเลือกมาแต่แรกอะเนาะ เพราะว่าเราอยากเป็นน้อง ally ดาราหลายคนนะที่ใช้คอลเลกชันนี้ ใครที่อยากตามก็สามารถมาตามได้นะคะที่charleskeith แล้วก็มีอีกหลากหลายสีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบด้วยนะ ไม่ได้มีเฉพาะแค่แบบสะพายข้างนะทุกคนจริงๆก็มีใบใหญ่ที่สามารถใส่ของได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถมาติดตามกันได้ค่ะที่charleskeith ทุกสาขาแล้วก็ในเว็บไซต์ของcharleskeith นั่นเองค่ะสำหรับ EP หน้าเนี่ยอยากให้เราพาไปที่ไหนหรือว่าไปล้วงลึกความลับอะไรของวงการแฟชั่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้ากับยายไหมมีสไตล์ค่ะ